ครับตัวนี้ก็จะเป็น โมเดล Big bike นะครับ Triumph หกเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้ก็ ขนาด เป็นโมเดลขนาดกลางนะครับ สวยครับตัวนี้ ฟังก์ชันก็ ที่เห็นก็คือ ท้ายงอได้นะครับ มันมีโช้คนะครับ ตัวคันเนี่ยก็เป็น เหล็กผสมพลาสติกนะครับ บางส่วนก็เป็นเหล็ก บางส่วนก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกจริงเลยนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ดิสเบรกล้อหมุนได้นะครับ เหมาะตั้งโชว์นะครับอันนี้ ค่อนข้างสวยเป็นรถที่สวยทีเดียว